ครับสวัสดีวันนี้ก็ เอาเหรียญ ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีอีกรุ่นหนึ่งนะครับมาให้ดูนะครับ เป็นรุ่นปลายปีหกห้านะครับ เดี๋ยวซูมก่อน ชัดไหม อืม เหรียญรุ่นนี้ก็มีความพิเศษนะครับก็เป็นเหรียญ สองหน้านะครับเป็นเหรียญสองหน้า นี่นะครับ ก็ สำหรับนะครับ พ่อค้าแม่ค้านะครับเหรียญรุ่นนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับ ชื่อรุ่นเศรษฐีพลิกดวงนะครับ ที่ถืออยู่นี้ก็เป็นเนื้อชนวนรมดำนะครับแต่ ผิวนี่เป็นกระจกเลยนะครับสวยเงาวับนะครับ ด้านนี้อ้าว ด้านนี้ก็จะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับประกบ ข้างด้วยยันพุทธซ้อนของหลวงพ่ออิฐนะครับ ใต้ฐานก็จะเป็นพญาปุริศาสตร์แล้วก็ ยิงด้วยโค้ดเลเซอร์นะครับแล้วก็มีชื่อรุ่นว่าเศรษฐีพลิกดวงนะครับ เศรษฐีพลิกดวงก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลาภผลพูนทวีนะลาภผลพูนทวี เศรษฐีพลิกดวงนะครับอีก อ่าก็จะเป็นขอบสองชั้นนะครับเป็นขอบสองชั้น อีกด้านหนึ่งสวยงามมากนะครับ เป็นพระราหูนะครับ มีพระราหูแล้วก็ พระนารายณ์ทรงครุฑนะครับแล้วก็มีพญานาคครบ นะครับครบ ที่ เทพที่ คนไทยเราเคารพนับถือนะครับ ก็คือพระราหูนะครับพญานาคแล้วก็พระนารายณ์ทรงครุฑนะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเขียนคำว่า เขียนคำว่า ชัดไหม ไม่ชัด ไม่ชัดเนาะนี่ ตรงนี้นะครับเขียนคำว่าค้าขายดีมีกำไรไม่ขาดทุน อืม นะครับ พระนารายณ์ทรงครุฑ พระราหู เป็นเหรียญที่สวยงามมากนะครับ เป็นเหรียญสองหน้า ก็สำหรับพ่อค้าแม่ค้าถ้า ค้าขายไม่ดีในช่วงนี้ก็ ลองเอาไปใช้ดูนะครับเป็นเหรียญปั๊มนะครับเป็นเหรียญปั๊ม ใส่กรอบขึ้นคอไว้เลยนะครับ ผิวนี้เป็นกระจกนะครับสวยงามมากนะครับ ก็นะครับก็นำมาแนะนำนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เศรษฐีพลิกดวงนะครับก็ สำหรับ วิดีโอนี้นะครับก็ ต้องบอกว่าสวัสดีครับนะครับ